สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงฤดี สันตรัตติ ครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนจะนะวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล เนื้อหาที่จะสอนวันนี้ หน่วยที่ 2 กระบวนการดำรงชีวิตของพืช เรื่องโครงสร้างและการสืบพันธุ์ในพืช เนื่องจากการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน ครูเป็นผู้ป้อนความรู้แก่ผู้เรียน ครูจะบอกคำตอบกับผู้เรียนบ่อยครั้ง ซึ่งผู้เรียนจะขาดสมรรถนะ ทางด้านการคิดและการแก้ปัญหา ขาดการเชื่อมโยงความรู้ ความรู้เก่าและความรู้ใหม่ ไม่สามารถสรุปสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นวิธีการที่ช่วยส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และสร้างสมรรถนะในการคิดการแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี ผู้สอนจึงใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5S 5ES ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้สื่อนวัตกรรม เรื่องการจัด ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องโครงสร้างและการสืบพันธุ์ในพืช โดยวิธีการ จัดการเรียนการสอนก็คือ มีการทดสอบก่อนเรียน ทดสอบหลังเรียน ทดสอบวัดระดับวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการวัดผลประเมินผลทั้งทางด้านความรู้ กระบวนการเจตคติทุกอย่างรวมกันค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ เรามาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ม.1 กันนะคะ ทีนี้ วันนี้สงสัยไหมว่าทำไมครูถึงแต่งกายแบบนี้ สงกรานต์อะไรคะ นอกจากสงกรานต์แล้วอะไรอีกคะ ทำไมนะคะ ลายดอก ใครชอบเสื้อแบบนี้บ้างคะ แก่โอเคค่ะ ทีนี้อ่ะ พวกเราครูมีเพลงหนึ่งเพลงนะคะ ให้พวกเราเนี่ยช่วยกันร้องนะคะ แล้วก็ ร้องตามได้เลยค่ะลูก อาจจะลูกเกิดไม่ค่อยทันนะคะ ก็คือให้พวกเราร้องตามได้เลย แล้วนับด้วยว่ามีดอกไม้กี่ชนิด ร้องดังๆได้เลยนะคะ ร้องดังๆเลยค่ะ เอาร้องเลยค่ะลูก ฟังไปเลยค่ะ เอาตบมือให้ตัวเองค่ะ โอเคทีนี้พวกเรานะคะ พวกเราไปหาคำตอบมาให้ครูให้ได้สิว่าเพลงที่ครูเปิดให้พวกเราดูนี้มีดอกไม้กี่ชนิดนะให้ไปหาคำตอบมาคาบหน้าเนาะไม่ใช่คาบนี้ทีนี้ คิดว่าวันนี้เราน่าจะเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องดอกไม้เก่งมากเลยเรื่องดอกไม้แล้วเรื่องอะไรอีกคะ เรื่องอะไรอีกคะ เรื่องอะไรอีกคะ
โครงสร้างและการสืบพันธุ์ในพืช
โครงสร้างและก็การสืบพันธุ์ในพืชเก่งมากเลยนะคะ เยี่ยมมากทีนี้เมื่อเรานะคะทำร้องเพลงแล้วนะคะไปหาข้อมูลมาแล้วว่า สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องของดอกไม้นะคะก็เรา รู้จักดอกไม้อะไรบ้างในเพลงเมื่อกี้หนึ่ง
ชบา
ดอกอะไรคะ
ดอกชบา
อัญชัน
ชบา
ดาวเรือง
ชบา
กล้วยไม้ อะไรคะ
จำปี
เฟื่องฟ้า ปี
จำปา
จุฬาอะไรอีก
ชบา
โอเคทีนี้โอเคพวกเรารู้แล้วว่ามีดอกไม้มีหลายชนิดทีนี้พวกเราลองบอกครูสิว่าดอกไม้แต่ละชนิดนี้น้องคิดว่ามันน่าจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงคะ มันแตกต่างเช่นอะไรบ้างคะ
ลักษณะ ลักษณะ
รูปร่างลักษณะอะไรอีกลักษณะของดอกไม้ที่เราเคยเรียนมาตอนป .6 เนี้ยหนูรู้จักส่วนประกอบอะไรของดอกไม้บ้างคะ
เกสร
หนูรู้จักอะไรบ้างคะ
เกสร
รู้จักรากรู้จัก เกสรดอกไม้รู้จักอะไรอีกลำต้นอะไรคะ ใบ
มันเดลกู
โอเครู้จักเซลล์
มันเดลกู
โอเคพวกเรารู้จักมาแล้วพอสมควรเนาะทีนี้เดี๋ยววันนี้พวกเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะแบบทดสอบก่อนเรียนนี้ก็คือเป็นแบบทดสอบที่พวกเรานั้นยังไม่ได้เรียนเลยเนาะเพราะฉะนั้นให้เราทำก่อนนะคะให้พวกเราทำแบบทดสอบก่อน แบบทดสอบก่อนเรียนแป๊บนึงนะคะ อ้าวแบบทดสอบก่อนเรียนนี้คุณครูให้เวลา5 นาทีนะลูกนะลูกอ่านจบแล้วก็กาเลยนะคะก็คือจะดูความรู้เดิมของลูกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเรารู้มากแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้นะคะ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน โอเคเอาใช้เวลา5 นาทีค่ะลูก ขยายให้หน่อย เราเขียน1 ถึง 10ไปแล้วนะลูกนะเพราะฉะนั้นลงมือทำตรงนี้เสร็จแล้วลูกหยิบโทรศัพท์ของลูกขึ้นมาโทรศัพท์ของลูกเมื่อคืนเนี่ยครูส่งเล่มกิจกรรมให้ลูกเนาะครูส่งเล่มกิจกรรมให้ลูกแล้วนะ ก็คือเป็นกิจกรรม ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ซึ่ง ให้หนูเปิดเลยค่ะลูกที่เป็นไฟล์ PDF อะค่ะ เปิดเลย นะคะแล้วก็ ให้เราศึกษากิจกรรมนะคะที่ครูส่งไปให้ นะคะใช้เวลา5 นาที นะคะ5 นาที 5 นาทีอย่างรวดเร็วเลย เจอยังเอานี่เลยนักเรียนมาที่บัตรเนื้อหา นักเรียนมาที่บัตรเนื้อหาที่หนึ่งเลยลูก อยู่ในโทรศัพท์ลูก นะคะหรือว่าหนูจะมองเอาบนกระดานนี้ก็ได้ นะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะ ดูนะคะศึกษาเองนะลูกนะศึกษาจาก ชุดกิจกรรมเองเลยก็คือเป็นเรื่องของอะไรคะลูกจากชุดกิจกรรมเป็นเรื่องของ อะไรคะ ดอกไม้นะคะก็คือศึกษาเรื่องของโครงสร้างของดอกไม้ใช่ไหมคะก็คือเริ่มตั้งแต่ส่วนประกอบของดอกไม้เนาะเราเรียนกันมาแล้วทีนี้ไหนลองบอกครูซิว่าส่วนประกอบแล้วก็โครงสร้างของดอกไม้เนี่ยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะลูก มีอะไรบ้างคะ เอาตอบช่วยกันตอบเร็วช่วยกันตอบมีอะไรบ้าง มีอะไรคะ
เกสรเพศ
ให้ออกไปดีกว่าให้ออกไปชี้
กลีบดอก
น้องเดี๋ยวเอาที่ไหนเอาลูกออกไปดีสุรสิทธิ์ไปชี้ให้ครูทีแล้วก็บอกว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ชี้แล้วก็ให้เพื่อนตอบช่วยกันตอบเนาะเอาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เอาพวกเรา ดูเลยค่ะลูกเอาตั้งแต่ที่สุรสิทธิ์ชี้ให้ดูนะชี้ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะลูก มีอะไรคะ อะไรคะ การช่อดอก
ก้านดอกย่อย ใบประดับ ฐานรองดอก กลีบเลี้ยง ออวุล รังไข่ ก้านเกสรเพศเมีย
ก้านเกสรเพศเมีย อะเรนูใช่ไหมคะแล้วก็ แล้วก็ อ่านให้ชัดๆที่อ่านว่าอะไรคะ ก้านชูอับเรนูโอเคนี่คือโครงสร้างของดอกตบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค ทีนี้ นี่คือส่วนประกอบโดยทั่วไปของพืชเนาะโดยส่วนประกอบโดยทั่วไปของพืชว่ามีอะไรบ้างก็มีก้านช่อดอกนะคะก้านช่อดอกอันนี้เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าก็คือก้านดอกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีหน้าที่อะไรเนาะเดี๋ยวให้หนูไปหาจากข้อมูลที่ครูให้นั่นแหละที่เป็นชุดกิจกรรมที่ครูให้นะคะแล้วก็ หา ข้อมูลมานะคะหาข้อมูลมาให้ได้ว่ามันมีหน้าที่อะไรนะคะใบประดับดอกบางอย่างก็มีดอกบางอย่างก็ไม่มีนะคะก้านดอกย่อยบางอย่างก็มีบางอย่างก็ไม่มีนะคะแล้วก็มีฐานรองดอกนะกลีบเลี้ยงออวุลนะคะรังไข่กลีบดอกนะคะก้านเกสรเพศเมียซึ่งตรงนี้นะคะมันมียอดเกสรเพศเมียก้านเกสรเพศเมียแล้วก็รังไข่ตรงนี้รวมกันแล้วเนี่ยกลายเป็นอะไรคะลูก กลายเป็นเกสรเพศเมียเนาะทีนี้อันนี้ที่เขียนว่าเกสรเพศผู้มันจะมีองค์ประกอบก็คือมีอะไรคะ มีอะไรคะ ก็คือมีอะไรคะบอกด้วยค่ะลูกมีอะไรคะ มีก้านชูอับเรนูกับ อับเรนูโอเคทีนี้หนูดูใบกิจกรรมต่อนะเดี๋ยวหนูจะต้องทำกิจกรรมเองแล้วครูจะไม่ช่วยใดๆทั้งสิ้นก็คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันก็คือบอกว่าส่วนประกอบนะคะถ้าถัดจากนอกสุดเข้าไปยังข้างในสุดนอกสุดก็คือส่วนไหนก่อนคะลูก เราจะเจออะไรก่อนคะ เอาตอบดังๆค่ะเราจะเจออะไรก่อนคะ ดูมาบนกระดานก็ได้มีเราเจออะไรก่อนคะ กลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงทำหน้าที่อะไร
เป็นส่วนของดอกที่อยู่นอกสุดมีสีเขียวเหมือนใบและทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้ กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายให้แก่ส่วนของดอกที่อยู่ภายใน
โอเคนะก็คือสรุปได้ง่ายๆว่ากลีบเลี้ยงก็คือทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกเนาะนะคะ กลีบเลี้ยงก็คือทำหน้าที่กลีบห่อหุ้มกลีบดอกต่อมาอันที่สองก็คือกลีบอะไรคะ กลีบดอกก็คือที่มันมีสีสันสวยงามนี้เราเรียกว่ากลีบอะไรคะลูก เราเรียกว่ากลีบดอกนะลูกนะอันนี้ไม่ใช่กลีบดอกนะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเนี่ยอันนี้ก็คือกลีบดอกใช่ไหมคะกลีบดอกทำหน้าที่อะไรลูกกลีบดอก ดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามที่ทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่อะไรคะ กลีบดอกทำหน้าที่อะไรคะ ครูไม่บอกครูก็ไม่บอกเดี๋ยวเธอหาเอาเองนะว่ากลีบดอกทำหน้าที่อะไรนะต่อมาเกสรเพศผู้ที่เราเรียกว่าสตาเมนนี้ทำหน้าที่อะไรคะ ฮะ ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ใช่ไหมอานนท์วัดวันนี้ไม่พูดเลย เนาะทำไมไม่พูดเลยวันนี้นะเกสรเพศผู้หรือสตาเมนทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวก็ไปหามานะอับเรนูหรือว่า anther ทำหน้าที่อะไรคะ อับเรนูนี่เป็นส่วนประกอบของเกสรเพศอะไร เพศอะไรคะ เพศผู้นี่ไง 3.1 เห็นไหมคะเป็นส่วนประกอบของเกสรเพศผู้เพราะฉะนั้นอับเรนูเป็นส่วนประกอบของเกสรเพศผู้ใช่ไหมคะต่อมาอะไรอีกคะ ก้านชูอับเรนูก็เป็นส่วนประกอบของเกสรเพศอะไรเหมือนกัน เพศผู้เหมือนกันเนาะอันนี้คืออะไรคะลูกรูปนี้คืออะไรคะ เกสรนะคะเกสรเพศ ที่เราเรียกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ย เราเรียกว่า ทั้งอันนี้เราเรียกว่า อับ เรนูช่วยกันตอบหน่อยนะคะอย่านั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะ ทีนี้ อันนี้ก็คือเกสรเพศ เมียนะเกสรเพศเมียโอเค แล้วก็ส่วนประกอบของเกสรเพศเมียจะมีกี่ส่วนคะ3ก็คือมีอะไรบ้างคะ มีรังไข่หรือเรียกว่าโอวารี่แล้วก็มีอะไรอีกคะ ยอดเกสรเพศเมียแล้วก็มีก้านชูเกสรเพศเมียโอเคนะนี่คือส่วนประกอบที่ดอกอะไรพวกเรารู้จักเปล่า ดอกชบาเอานี้ปลายสุดของดอกชบาเป็นอะไรคะ เป็นเกสรเพศเมียแล้วก็อันนี้ที่เป็นสีเหลืองๆฝอยๆเยอะๆนี่เป็นอะไรคะ เกสรเพศผู้แล้วก็อันนี้ที่เป็นสีนี่คือกลีบอะไรคะกลีบดอกข้างล่างสุดนี่เป็นอะไรคะ เพราะฉะนั้นรู้แล้วนะประเดี๋ยวครูจะให้ทำกิจกรรมแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะให้ทำกิจกรรมแล้วว่า แต่ละส่วนนี้มันเป็นยังไงส่วนนี้ตรงนี้เดี๋ยวครูยังไม่บอกการแบ่งประเภทของดอกยังไม่ไปก่อนให้พวกเราทำกิจกรรมก่อน ทีนี้พวกเราได้เอาดอกไม้มาแล้วใช่หรือไม่ แน่ทีนี้ดอกไม้ที่พวกเราเอามา เดี๋ยวครูแจกใบกิจกรรมนี้ก่อนเนาะขอให้พวกเราเขียนชื่อดอกไม้ในถุงที่พวกเราเอามานี่แหละค่ะในถุงที่หนูเอามานี่แหละค่ะเอา ลุกขึ้นค่ะพวกเธอต้องเป็นคนจัดการชีวิตดอกไม้เองนะนี่กลุ่มนี้นี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากกี่คนคะนี่ที่ให้มานี้ ฮะ หนูหามาคนเดียวเลยเหรอลูก หนูหามาคนเดียวเลยเหรอ สุดยอดมากเลยนะคะทีนี้ฟังครูนะ ให้เราเขียนชื่อดอกไม้ ทั้งหมดมันมี6ชนิดนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกว่าดอกอะไรทีนี้ให้พวกเราทำการชำแหละดอกไม้ ก็คือหาส่วนที่ ดูนะส่วนอะไรบ้างไหนลองบอกครูที่ส่วนอะไรบ้างคะ มีกลีบเลี้ยงก่อนอันดับแรกกลีบเลี้ยงอะไรอันที่สองคืออะไรคะ กลีบดอกอันที่สาม เกสรเพศผู้อันที่สี่เกสรเพศเมียโอเคนะเริ่มฟังนะ สี่อย่างให้พวกเราสัญญกรรมดอกไม้ของพวกเราแต่ละชนิดนะโดยการแยกองค์ประกอบของมันออกมา แล้วก็ติดลงไปนะคะเราใช้คัตเตอร์ ที่เราเอามาหรือกรรไกรก็ได้ตัดส่วนประกอบนั้นชิ้นส่วนนั้นแปะติดลงไปในช่องนี้แล้วติดด้วยสกอตเทปใสที่หนูเอามาโอเคไหม หนูเข้าใจที่ครูพูดไหม อย่างเช่น ครู นี่นะสมมติว่าครูเอาดอกชบามา เขาให้เอาส่วนที่เป็นกลีบเลี้ยงใช่ไหมครูก็ดึงส่วนที่เป็นกลีบเลี้ยงออกมาทีนี้การที่เราจะรู้ว่าอันไหนกลีบเลี้ยงกลีบดอกเอาฟังครูก่อนนะข้างหลัง การที่เราจะรู้ว่าไหนกลีบเลี้ยงกลีบดอกหนูไปดูในกิจกรรมใบกิจกรรมความรู้ที่ครูให้ฟังในโทรศัพท์นั้น ในโทรศัพท์ลูกนั้นที่ครูส่งให้นะคะมันเป็นใบกิจกรรมแล้วก็บอกว่าอะไรคือกลีบเลี้ยงกลีบดอกอันไหนเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียเมื่อกี้ก็ได้สอนไปแล้วเนาะหนูก็ดึงมันออกมาแล้วก็ติดกับสกอตเทปเลย เข้าใจไหมลูก อันไหนกลีบเลี้ยงอันไหนกลีบดอกอันไหนเกสรเพศผู้อันไหนเกสรเพศเมียนะคะให้เลือกดอกไม้6ชนิด โอเคลงมือเลย ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีไงคะแต่หนูต้องดูให้ดีนะว่ามีหรือไม่มีครูให้เวลาในกิจกรรมนี้10 นาทีแล้วเดี๋ยวออกมานำเสนอค่ะ เอาลงมือเลยค่ะ แล้วดอกไม้บางดอกทำยังไงคะ มีไม่ครบเราก็เลยจัดเป็นดอก ไม่ครบส่วนและไม่ สมบูรณ์แต่ถ้าดอกไม้สองดอกนั้นดอกไม้ดอกนั้นมีเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียในดอกเดียวกันเราจัดเป็นดอกสมบูรณ์เพศ เยี่ยมมากแสดงว่าเข้าใจ ลงมือเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอตัวแทนมาสรุปด้านหน้าที่หนึ่งคนเนาะสองคนก็ได้ อ่ะ ไหนคะถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วคะโอเค ไหนกิจกรรมอยู่ไหนไหนช่วยกันเลยค่ะช่วยกัน ไหนคะถึงไหนแล้วคะลูก ช่วยแน่เราต้องช่วยเราอย่านั่งดูเพื่อนทำ เราต้องช่วยเลยลูกกิจกรรมแผ่นนี้เอาไว้ก่อนดอกไม้นะทำไอ้ที่เป็นคำถามท้ายกิจกรรมก่อน ใช้โทรศัพท์ นะคะช่วยได้ สืบค้นได้เลย อย่านั่งเฉยค่ะ มาโรงเรียนแล้วพ่อแม่ให้เงินมาก็คือต้องใช้เงินพ่อแม่เนี่ยคือมาเรียนหนังสือ ไม่ใช่มา นั่งรอเพื่อนทำให้ดูอยู่นะคะ แล้วพอด้านหลังนี้มันจะมีสรุปผลนะคะ มันจะมีสรุปผลของมัน อ่ะไอ้ครูถามหน่อย อ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวสรุปแล้วเอาทีนี้ฟัง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้งสรุปผลแล้วนะคะเอาครูจะยกตัวอย่างดอกไม้ขึ้นมาหนึ่งชนิดแล้วเดี๋ยวครูจะ เป็นการเอาบอกเลยดีกว่าเอานี่ดูนะนี่เอามองมาตรงนี้ค่ะ มองมาค่ะ เอามองมาอันนี้คือดอกอะไรก่อน ดอกชบา อันนี้คืออะไรนี่ ตรงนี้อันนี้คืออะไร เรียกก้านอะไร ก้านอะไรเมื่อกี้สอนแล้วบนกระดานก้านอะไร ก้าน ดอกหรือเรียกว่าก้านชูดอกถูกไหมอันเนี้ยถัดมาเป็นอะไร ฐานรองดอกแล้วก็ที่อยู่ติดกับกลีบดอกนี้เลยก็คือกลีบเลี้ยงทีนี้ไอ้ที่เป็นดอกดอกสีนี้คือดอกครูสัญญกรรมออกมาเลยนะ แล้วก็ อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ ก้านชูเกสรเพศเมีย ส่วนสีเหลืองๆนี่ก็คือเกสรเพศผู้แล้วยอดของมันที่เป็นกำมะหยี่สีชมพูนั้นเป็นอะไรคะเกสรเพศเมีย ดอกชบาเป็นดอกครบส่วนไหม ครบส่วน เพราะมีทั้งกลีบเลี้ยงกลีบดอก โอเคทีนี้ขอคนมาสรุปหนึ่งคนอานนท์วัดออกมาค่ะเอาหันหน้าไป เอาตัวมาตัวหนู เอาหันไปทางโน้นของอานนท์วัดทำดอกอะไรคะ เอาดอกชบา มีส่วนประกอบอะไรบ้างเอาฟังก่อนไม่ให้ทำหรอกค่ะ ยังไม่หยุดเลยกลุ่มนี้เอาคะแนนเดี๋ยว ไหนลองบอกอธิบายครูซิว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างดอกชบา ไหนชี้ให้ดูดิไหนกลีบเลี้ยงอันไหนกลีบเลี้ยง ไหนกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียถูกไหมคะของอานนท์วัด ถูกไหมลูกถูกไหมลูกถูกต้องเอาตรงให้เพื่อนค่ะเลี้ยงลงไปอีกชนิดหนึ่งทำแล้วอะไรคะ จำปีไหนจำปีมีส่วนประกอบอะไรบ้าง กลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียจำปีไม่มีกลีบเลี้ยงเหรอคะ หาไม่เจอโอเคเอาตรงให้เพื่อนค่ะ ขอเป็น สุรสิทธิ์มาเลยครับคนเก่งมาเลยเอาไม่ซ้ำกับอานนท์วัดนะ เอามาตรงนี้มาข้างหน้าครับเร็วๆเร็วๆชัดเจน โอเคจ้าเอาหันหน้าไปหาเพื่อนเอาฟังของสุรสิทธิ์ก่อนเอาหันไปให้เพื่อนดูที่โชว์ผลงาน เอาว่าไป ดอกอะไรก่อน ดอกมะละกอฟัง ทำคะแนนให้หมดเลยเล่นไม่ฟังฟังก่อนครับฟังก่อนครับฟังก่อนครับ เอาครับ อ่ะ น้องของสุรสิทธิ์นี้เอาฟัง น้องคะหันมาทางครู ดอกมะละกอของสุรสิทธิ์นี้มีกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียครูถามสุรสิทธิ์ก่อนว่าดอกมะละกอนี้เป็นดอกเดียวกันหรือเปล่า คนละดอกหนูต้องแยกนะเช่นดอกมะละกอมันจะมีถามว่าทำไมมันถึงมีคนละดอกคะถือก่อนสุรสิทธิ์นี่ครูถืออยู่พอดีเลยดอกมะละกอที่สุรสิทธิ์ทำเดี๋ยวครูจะสุ่มเลขที่ฐานนะดอกมะละกอดอกนี้ ทำไมมันมีดอกที่มันเป็นบานๆแบบนี้ ทำไมดอกมะละกอดอกนี้มันถึงตุมๆแบบนี้
มันเป็นลูก
อะไรที่มันจะเป็นลูกตัวไหน
ดอก
ผู้การครับผู้การครับ
ดอกมันจะกลาย
อันนี้ดอกจะกลายเป็นลูกแล้วตบมือให้วรวุฒิหน่อยค่ะ วรวุฒิบอกว่าดอกนี้เอาฟังก่อนดอกนี้จะกลายเป็นลูกแล้ว ส่วนดอกนี้มันจะเป็นลูกไหมครับ
ไม่
เป็นไหมลูกไม่เป็นซึ่งเนี่ยเพื่อนพูดอยู่แต่ว่าเพื่อนพูดใต้นะคะ ก็คือเด็กบ้านเราที่จะพูดแบบนี้ค่ะก็คือครูพูดกลางไม่รู้จะพูดใต้ ก็คือดอกที่มันตุมๆแบบนี้ลูกจำไว้เลยนะมันคือดอกมะละกอตัว เมียส่วนมีดอกบานๆแบบนี้มันคือดอกมะละกอตัวผู้ซึ่งตัวผู้ที่มันจะมีลูกให้ไหมไม่ตัวเมียมันจะมีลูกทีนี้เราลองผ่าศัลยกรรมมันชัดๆเลยเนาะเอาผ่าเองเอาผ่าเอาผ่าดีผ่าแบบนี้เลยลูกเอาผ่า ระวังมือครับ โอเค โอเคทีนี้เอาน้องโยลดีมา เอาลูกโยลดีนี่เพื่อนผ่าแล้วเอาลูกถือยืนโยลดียืนเอาโยลดีดูซิว่ามะละกอนี้ดู เอาดูซิว่ามะละกอนี้โยลดีเห็นอะไรอยู่ข้างใน เห็นอะไร เห็นอะไรคะลูกพูดในสิ่งที่ลูกเห็นสิคะเห็นอะไรคะ เห็นเม็ดเอาเม็ดไปนะ มีเม็ดอยู่ข้างในเม็ดข้างในมะละกอนี้เราเรียกว่าอะไรใครทราบใครตอบได้เก่งมากเลยฮะ เขาเรียกว่าอะไรคะเม็ดเล็กๆที่อยู่ในมะละกอนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ฮะ เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าเมล็ดก่อนที่จะเป็นเมล็ดเนี่ยมันเป็นลูกของเมล็ด
รังไข่
ฮะ ตบมือให้วราวุธเลยค่ะเยี่ยมมากเลย ออวุ้นเอาทีนี้ฟังครูก่อนนะทุกคนฟังครูอันนี้ก็คือเป็นออวุ้นนั่นเองเข้าใจไหมลูกส่วนผลของมะละกอเนี่ยผลที่เป็นลูกนี้มันเจริญมาจากอะไร
รังไข่
เก่งมากรังไข่ไว้เลย ไอ้เนี้ยก็คือมะละกอตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นรังไข่เรากำลังกินอะไรคะ หันมามองครูค่ะเรากำลังกินอะไรคะ เรากำลังกินรังไข่ของมะละกอ มะละกอที่เรากินทุกคนฟังก่อนนะคะเป็นความรู้นะเรากำลังกินมะละกอส่วนที่เรากินเข้าไปคือรังไข่ของมะละกอค่ะลูกและส่วนที่เป็นเม็ดเล็กๆก็คือส่วนที่เป็น
เมล็ด
ออวุ้นเพื่อนตอบแล้วไม่ได้พูดเยี่ยมมากเล นะคะโอเคนะกิจกรรมนี้เดี๋ยวคุณจะให้พวกเรากลับไปทำต่อที่บ้านทีนี้มันจะมีกิจกรรมต่อไป เนาะอันนี้ให้ทำเป็นกลุ่มใช้เวลา5นาทีพอนะคะ5นาทีให้ช่วยกันในกลุ่มของตัวเองช่วยกันตอบคำถาม โอเค เอาค่ะค่ะหัวหน้าไหนประธานคะ เอาประธานแล้วก็ช่วย เรามีทั้งกลีบเลี้ยงกลีบดอก โอเคทีนี้ขอคนมาสรุปหนึ่งคน จากการทำกิจกรรมวันนี้อนุวัฒน์เชิญค่ะ มาจากสองคนเลยมาตบให้เพื่อนค่ะ จบแล้วเรากิจกรรมวันนี้ค่ะเอาเลยค่ะมาเร็วๆเลยค่ะ เอาเลยลงมาเลยค่ะลูกสองคนเลยค่ะเอาสรุปผลการทำกิจกรรมวันนี้เลยค่ะ โนค่ะ สรุปผลว่ายังไงวันนี้เราศึกษาเรื่องของอะไรผลมันเป็นยังไงบ้างอะคะวันนี้ ดังๆหน่อยค่ะ ตอบดังๆแล้วครบไหมคะ ไม่ครบใช่ไหมคะก็คือบางชนิดครบบางชนิดไม่ครบถูกไหมลูกถ้าดอกที่ครบก็คือเราเรียกว่าดอก เราเรียกว่าดอกอะไร ถ้ามีส่วนประกอบครบสี่ส่วนก็คือเราเรียกว่าดอกอะไร ดอกสมบูรณ์หรือเรียกว่าดอกครบส่วนถ้าดอกไม้ที่มีเกสรเพศที่ผู้เกสรเพศเมียแยกก็เรียกว่าดอก ไม่ อะไรคะ ไม่สมบูรณ์เพศใช่ไหมก็คือเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียแยกกันนะคะแล้ว ถ้าเป็นดอกไม้ที่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปก็คือเป็นดอกไม่ครบส่วนเนาะโอเคอ่ะวันนี้ก็ ขอบคุณพวกเรานะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ ให้เอาข้อมูลมา นะคะแล้วก็เอาดอกไม้มาครบนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นเชิญปรบมือให้สองคนนี้ก่อนแล้วก็ บอกฉันงานที่ทำเนี้ยให้ทำต่อที่บ้านแล้วก็กลับมาส่งครูนะคะเอาบอกฉันได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ผลของการจัดการเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนมีความกระตือรือร้น มีความสุขในการเรียน สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถคิดและแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากค่าพัฒนาของแบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน ผู้เรียนสามารถ พัฒนาความรู้ ทักษะและเจตคติ ผ่านเกณฑ์ที่ผู้สอนตั้งไว้100%อีกทั้งผลการประเมินในทุกๆด้านก็ผ่านเกณฑ์ สามารถดูได้จากบันทึกหลังการจัดกิจกรรมในวันนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนสามารถปฏิบัติและสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง เป็นได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ